เรื่องราวของนักร้องคันทรีขี้เมาชื่อดังที่ได้ไปตกหลุมรักนางโชว์คนหนึ่งที่ทั้งร้องทั้งแต่งเพลงโคตรเก่งจนวันหนึ่งเขานั้นก็ได้ชวนเธอขึ้นไปร้องเพลงด้วยกันซึ่งมันก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอนั้นโด่งดังระดับโลกแต่มันกลับทำให้พวกเขาทั้งสองเนี่ยห่างเหินกันโดยไม่รู้ตัวในภาพยนตร์เรื่อง A Star Is Born แรกเรื่องมาเนี่ยเราก็จะได้เจอกับแจ็คสันเมนนักร้องคันทรีชื่อดังที่เขานั้นมีแฟนคลับมากมายเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตแบบทั่วโลกแต่ทุกครั้งที่การแสดงจบลงเขานั้นก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเพราะว่าเขานั้นดื่มเหล้าหนักแบบเมาหัวลาน้ำทุกวัน จากนั้นเรานั้นก็จะได้เจอกับเอลลี่พนักงานเสิร์ฟที่บาร์แต่ทุกๆวันศุกร์เธอนั้นก็จะได้มาขึ้นร้องเพลงและแต่งตัวเป็นนางโชว์เหมือนกับ drag queen และในวันนั้นเองแจ็คที่ผ่านมาแถวนี้เนี่ยก็กระหายเหล้าเขาเนี่ยเลยขอแวะข้างทางจนได้เจอกับรามอนเพื่อนของแอลลี่ซึ่งเขาที่เห็นคนดังเข้าร้านเนี่ยก็ take care อย่างดีแถมยังแนะนำว่าวันนี้เอลลี่เพื่อนสาวของเขาเนี่ยจะขึ้นร้องเพลงอีกด้วยไม่นานก็ถึงคิวของแอลลี่ขึ้นโชว์แจ็คที่ได้ยินเสียงเธอเนี่ยก็ถามก่อนเลยว่าเธอเนี่ยร้องสดหรือ lip sync และพอได้รู้ว่าเธอร้องสดเขานั้นก็ตะลึงเพราะว่าเสียงของเธอเนี่ยมันเพราะสุดๆแถมยังดึงให้เขาเนี่ยตกอยู่ในภวังค์อย่างละสายตาจากเธอไม่ได้เลย หลังโชว์จบรามอนนั้นก็พาแจ็คมาที่หลังเวทีเหล่าตัวแม่นางโชว์คนอื่นที่เห็นหน้านักร้องดังก็รีบกรูเข้ามาขอลายเซ็นกันใหญ่ส่วนแจ็คนั้นก็เข้าไปทำความรู้จักกับแอลลี่แถมพยายามจะช่วยเธอลบเครื่องสำอางและยังชวนเธอเนี่ยไปดื่มกับเขาต่อซึ่งเธอที่ไม่ได้คิดอะไรก็ตกปากรับคำชวนและในระหว่างที่เขารอแอลลี่เปลี่ยนเสื้อผ้าแม่ๆในร้านเนี่ยก็ขอให้เขาเนี่ยขึ้นไปร้องเพลงโชว์แจ็คที่เมานั้นก็จัดให้ตามคำขอซึ่งเพลงเนี่ยมันก็แสนจะละมุนนี่จนคนในร้านนั้นก็พากันเคลิ้มตามเอลลี่ที่เดินออกมาได้ยินนั้นก็รู้สึกดีสุดๆจากนั้นทั้งสองเนี่ยก็มาดื่มกันต่ออีกทีเขานั้นก็เริ่มสัมภาษณ์เธอว่าเธอเคยแต่งเพลงเองบ้างไหมเอลลี่นั้นก็เล่าว่าเธอเนี่ยแต่งเพลงเองประจำแถมยังเคยเอาเพลงที่เธอแต่งเนี่ยไปเสนอกับ produce แต่พวกเขาเนี่ยกลับบอกว่าเธอเนี่ยไม่สวยพอเขาที่ฟังจบนั้นก็เล่าว่าเขาเนี่ยก็เคยไม่มั่นใจในตัวเองเพราะว่าหูข้างหนึ่งของเขานั้นไม่ได้ยินแต่ว่าเขาเนี่ยก็เลือกที่จะทำตามความฝันอยู่ดีและในระหว่างที่กำลังคุยกันก็ได้มีชายคนหนึ่งเนี่ยมาขอถ่ายรูปแต่เขาก็มาทำกิริยาไม่ดีใส่เอลลี่จนเธอนั้นก็ชกไปที่หน้าของชายคนนี้ส่วนแจ็คที่เห็นว่าเธอเจ็บมือเนี่ยก็รีบหาของมาทำแผลให้ก่อนจะเล่าว่าตั้งแต่พ่อของเขาเนี่ยเสียไปก็มีแค่พี่ชายที่คอยดูแลเขาแทนพ่อทุกอย่างเขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจซื้อไร่ของพ่อเก็บไว้เพราะมันเป็นที่ฝังศพของพ่อเอลลี่ที่ฟังเขาเล่าจบก็แต่งเพลงสดๆและร้องให้เขาฟังที่ตรงกับชีวิตของเขาที่ต้องเจออยู่แถมเธอยังโชว์ท่อนฮุกที่เคยเขียนไว้นานแล้วมาประสานรวมเข้ากับเพลงที่แต่งเมื่อกี้จนแจ็คที่ฟังนั้นก็โคตรทึ่ง เช้ามืดวันนั้นแจ็คนั้นก็ได้มาส่งเอลลี่ที่บ้านและพยายามชวนเธอเนี่ยไปดูเขาเล่นคอนเสิร์ตคืนนี้แต่ว่าเธอที่ไม่อยากสานต่อเนี่ยก็ปฏิเสธเขาไปอย่างไวซึ่งเขาเนี่ยก็ทำได้แค่ขอมองหน้าเธออีกสักครั้งก่อนแยกย้ายและเมื่อแจ็คเนี่ยไปเดินทางเล่นคอนเสิร์ตหมอนั้นก็เตือนว่าเขาเนี่ยไม่ยอมรักษาอาการหูดับอย่างต่อเนื่องและเมื่อเรื่องไปถึงบ๊อบบี้พี่ชายแท้ๆของแจ็คเขานั้นก็บ่นน้องชายที่ไม่ทำตามที่หมอสั่ง กลับมาที่เอลลี่แจ็คนั้นก็ได้ส่งคนขับรถมารับเธอที่บ้านแต่เธอนั้นก็ยื่นคำขาดไม่ไปอยู่ดีแต่พอมาถึงที่ทำงานเนี่ยเธอนั้นก็โดนเจ้านายหาเรื่องมันเลยทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจลาออกทันทีและลากให้เพื่อนเนี่ยไปดูแจ็คเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันซึ่งแจ็คนั้นก็เปย์จัดจัดเครื่องส่วนตัวมารับเธอเลย และพอมาถึงทีมงานนั้นก็ต้องต้อนรับเธอกับเพื่อนอย่างดีซึ่งแจ็คที่หันมาเห็นเธอเนี่ยก็ยิ้มแก้มปริเลยในตอนนั้นเขานั้นก็บอกกับคนดูว่าเขาเนี่ยมีคนคนหนึ่งจะแนะนำให้รู้จักก่อนที่เขานั้นจะเดินไปบอกเอลลี่ว่าเขาเนี่ยจะเล่นชาโลที่เธอเนี่ยแต่งให้เขาเมื่อคืนเพราะเขาเนี่ยเอามาเรียบเรียงใหม่นิดหน่อยแต่เธอที่ไม่มั่นใจเนี่ยก็ไม่กล้าซึ่งแจ็คนั้นก็ไม่ฟังเดินร้องนำเธอออกไปก่อนเลยเอลลี่ที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เดินตามออกไปและร้องเพลงของตัวเองอย่างอายๆและพอเริ่มชินเวทีเธอนั้นก็จัดเต็มปล่อยออกมาแบบไม่กักซึ่งคนดูที่ได้ยินเสียงเธอนั้นก็กรี๊ดลั่นจนเธอนั้นก็เอาเวทีนี้อยู่หมัดและแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองที่ได้เห็นทุกคนเนี่ยปรบมือให้กับเพลงของเธอ หลังจบงานแจ็คนั้นก็ take care เธออย่างดีก่อนจะพาเธอเนี่ยมาขึ้นสวรรค์ต่อที่ห้องเธอที่กลัวเขาจะไม่ประทับใจเนี่ยก็เลยรีบมาเช็คความสะอาดในห้องน้ำแต่พอออกมาอีกทีเนี่ยเขานั้นก็เผลอหลับไปเธอที่งงนั้นก็รีบไปเคาะห้องเพื่อนและพอกลับมาที่ห้องของแจ็คอีกรอบเธอนั้นก็เห็นว่าพี่ชายของเขาเนี่ยกำลังดูแลเขาอยู่ซึ่งบ๊อบบี้นั้นก็บอกกับเธอว่าแจ็คเนี่ยไม่ได้ร้องดีขนาดนั้นมานานแล้วเอลลี่ที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็นิ่งไป และตั้งแต่นั้นคลิปที่เอลลี่เนี่ยขึ้นไปร้องเพลงกับแจ็คก็ดังกระฉ่อนจนพ่อของเธอนั้นเอาไปอวดเพื่อนๆแถมวันนี้แจ็คนั้นก็มาหาเธอที่บ้านเพื่อชวนเธอเนี่ยแว้นมอไซค์ไปเล่นคอนเสิร์ตกับเขาที่อาริโซนาและเธอที่อาบน้ำเสร็จเนี่ยก็ออกมาบอกเขาว่าถ้าเขาเมาเธอจะไม่ซ้อนท้ายเขาเด็ดขาดซึ่งเขานั้นก็ตอบตกลงอย่างไวและบอกไปว่าเขาเนี่ยไม่คิดจะดื่มหลายวันแล้วเอลลี่ที่ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็จะรอดูว่าเขาเนี่ยจะเลิกดื่มได้สักกี่วัน ต่อมาในระหว่างการเดินทางไปอาริโซนาเอลลี่นั้นก็มีไอเดียแต่งเพลงและบอกกับแจ็คว่าเขาเนี่ยมาเล่นที่เมืองบ้านเกิดทั้งทีทำไมไม่แวะไปเยี่ยมหลุมฝังศพของพ่อบ้างซึ่งเขาที่ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็เชื่อเธอแต่พอมาถึงไร่ถั่วของพ่อเนี่ยกลับถูกขายไปเรียบร้อยพอรู้อย่างนั้นเนี่ยเขาเลยรีบมาที่คอนเสิร์ตแล้ววิ่งเข้าไปชกหน้าพี่ชายอย่างไวที่เขานั้นแอบขายที่พ่อโดยไม่บอกแจ็คสักคำซึ่งบ๊อบบี้นั้นก็สวนกลับทันทีว่าเขาเนี่ยเคยบอกเรื่องนี้กับแจ็คหลายครั้งแล้วแต่ว่าแจ็คนั้นก็เอาแต่เมาไม่สนจิมมี่อะไรเลยแถมยังต่อว่าที่น้องชายเนี่ยเอาแต่เทิดทูนพ่อขี้เมาที่เป็นได้แค่เพื่อนดื่มเหล้ากับลูกและบ๊อบบี้ที่โกรธจัดเนี่ยก็ประกาศลาออกไม่ขอเป็นผู้จัดการให้เขาอีกต่อไป และตั้งแต่นั้นมาแจ็คนั้นก็พาเอลลี่เนี่ยไปเล่นคอนเสิร์ตกับเขาทุกที่จนในคืนหนึ่งเขานั้นก็ได้เปลี่ยนสคริปต์ให้เอลลี่เนี่ยขึ้นไปเล่นเพลงใหม่ที่เธอเนี่ยเพิ่งแต่งแต่เธอที่ตื่นเต้นนั้นก็ขอวิ่งไปกระดกเหล้าจากเป๊กก่อนขึ้นไปจัดบทเพลงใหม่ให้แฟนเพลงฟังส่วนแจ็คที่มองเธอร้องเพลงเขานั้นก็ประทับใจสุดๆไม่ต่างจากเอลลี่ที่ร้องโคตรเพราะจนสามารถกินใจแฟนเพลงและได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี หลังจบงานก็มี produce คนหนึ่งเนี่ยมาทาบทามเธอให้ไปอยู่ค่ายเพลงของเขาแต่เธอที่ดีใจนั้นก็ยังไม่กล้าตกลงเพราะต้องมาปรึกษาแจ็คก่อนแต่พอเขาเนี่ยรู้เรื่องเข้าเขานั้นก็ดื่มอย่างหนักซึ่งเอลลี่นั้นก็รู้ทันว่าเขานั้นไม่พอใจแต่ถึงอย่างนั้นแจ็คนั้นก็ต้องยอมให้เธอเนี่ยลองไปตามความฝันดู หลายวันต่อมาเอลลี่นั้นก็ต้องมาอัดเพลงแต่ว่าเธอนั้นก็ไม่กล้าแสดงออกแจ็คที่มาด้วยเนี่ยก็เลยขอ produce เข้าไปนั่งข้างเธอจนเธอที่มีเขาคอยให้กำลังใจเนี่ยก็ทำออกมาได้อย่างสวยงามและตั้งแต่เธอเซ็นสัญญากับค่ายเพลงนี้ produce นั้นก็ส่งเธอมาเรียนเต้นเพราะต้องการจะปั้นให้เธอเนี่ยเป็นนักร้องเพลงป๊อปนั่นเองซึ่งเธอที่ต้องฝึกฝนเนี่ยก็ไม่มีเวลาให้แจ็คเหมือนเดิมเธอเลยต้องซื้อน้องหมาชาลีมาคอยอยู่เป็นเพื่อนเขาแต่ว่ามันเนี่ยก็ไม่ช่วยอะไรเพราะตั้งแต่ไม่มีเธอเขานั้นก็เครียดจัดเลยหันไปยุ่งกับยาเสพติดและไม่ยอมรักษาอาการหูดับอีกเลยส่วนเอลลี่เธอนั้นก็ได้มาเริ่มเปิดตัวเป็นนักร้องป๊อปหน้าใหม่และเริ่มเป็นที่รู้จักของวงการแต่ produce นั้นก็ยังไม่พอใจต่อว่าที่เธอเนี่ยเลิกโชว์ตามอำเภอใจโดยที่ไม่ปรึกษาเขาก่อน หลายวันต่อมาแจ็คที่เมาไม่รู้เรื่องเนี่ยก็หลับอยู่หน้าบ้านเพื่อนเพื่อนนั้นก็บอกว่าสมัยที่เอลลี่อยู่ด้วยเนี่ยเขาไม่ได้เป็นถึงขนาดนี้ไม่นานเอลลี่เนี่ยก็นั่งเครื่องมารับเขาที่นี่และเตือนว่าถ้าครั้งหน้าเนี่ยเขาเมาหนักอีกเธอเนี่ยจะไม่ตามมารับเขาอีกเลย เช้าวันต่อมาเอลลี่นั้นก็อยู่ทานอาหารที่บ้านของแจ็คแต่ว่าเขานั้นก็เอาแต่ทำอะไรไม่รู้ก่อนจะรีบเดินมาที่โต๊ะอาหารและยื่นแหวนที่ทำจากสายกีตาร์ให้เธอเพื่อนที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็แซวว่าให้ทั้งสองเนี่ยไปทำพิธีเลยสิแถมเพื่อนนั้นยังจัดแจงหาชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาให้และโทรเรียกคนแถวนั้นเนี่ยให้มาร่วมงานกันส่วนแจ็คกับเอลลี่เนี่ยก็ happy สุดๆกับงานแต่งที่เรียบง่ายแต่ว่าแสนจะโรแมนติก หลายสัปดาห์ต่อมาแจ็คนั้นก็มารอเอลลี่ออกรายการทีวีและเขานั้นก็ขอคุยกับเธอว่าอยากให้เธอเนี่ยทำให้เต็มที่และเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องสนสายตาคนอื่นที่คาดหวังในตัวเธอและพอเริ่มถ่ายทำแจ็คที่ดูโชว์ของเธอเขานั้นก็นิ่งไปก่อนจะไปหาเหล้ามาดื่มจนได้เห็นว่าป๊อปปี้เนี่ยอยู่ที่นี่เหมือนกันซึ่งเขานั้นก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเขามาทำหน้าที่ดูแลศิลปินคนอื่นแจ็คเนี่ยก็ไม่รอช้าขอให้เขาเนี่ยกลับมาเป็นผู้จัดการให้เหมือนเดิมแต่ว่าเขานั้นก็เลือกที่จะปฏิเสธและบอกกับแจ็คว่าเมื่อไรที่เขามีปัญหาเนี่ยให้โทรมาได้ทันทีและเขาเนี่ยจะเป็นคนแรกที่ยื่นมือเข้าไปช่วย หลายเดือนต่อมาเอลลี่นั้นก็ดังเป็นพลุแตกจนชื่อของเธอเนี่ยก็ถูกเสนอให้รับรางวัลมากมายต่างจากแจ็คที่เขานั้นงานน้อยลงและเอาแต่เมาหัวลาน้ำทุกวันเอลลี่ที่กลับมาเห็นเขาอยู่ในสภาพแบบนี้เธอนั้นก็ไม่พอใจจนทางคู่นั้นก็มีปากเสียงกันเธอที่โมโหเนี่ยก็เลยขุดเรื่องพ่อของเขามาพูดว่าถ้าเขายังดื่มอย่างนี้เนี่ยจุดจบก็คงเป็นเหมือนพ่อของเขาแจ็คที่รู้สึกว่ามันจี้ใจดำเนี่ยก็เลยด่าเธอกลับที่ชีวิตเธอเนี่ยมันน่าสมเพชคอยให้ค่ายเนี่ยจูงจมูกจนไม่เป็นตัวของตัวเองได้ยินอย่างนั้นเธอนั้นก็ไล่เขาเนี่ยส่ายหัวไป หลายวันต่อมาแจ็คที่รู้สึกผิดนั้นก็ตามมาง้อเธอเธอที่รักเขามากเนี่ยก็ให้อภัยเขาไปและเขานั้นก็บอกเธอว่าเขาเนี่ยจะได้ไปขึ้นร้องเพลงในงานแกรมมี่อวอร์ดด้วยแต่พอถึงวันซ้อมแจ็คนั้นก็เพิ่งรู้ว่าเขาเนี่ยโดนตัดหน้าเค้กไปแล้วแต่เขาที่อยากขึ้นโชว์เนี่ยก็เลยขอไปเล่นกีตาร์กับวงอื่นก็ยังดี และเมื่อวันรับรางวัลมาถึงเอลลี่นั้นก็เพิ่งรู้ว่าแจ็คเนี่ยไม่ได้ขึ้นโชว์แต่ขึ้นไปเล่นกีตาร์ให้วงอื่นซึ่งแจ็คที่รู้สึก fail เนี่ยก็ดื่มจนควบคุมตัวเองไม่ได้ไม่นานเอลลี่นั้นก็ได้ขึ้นไปรับรางวัลและระหว่างที่เธอนั้นกำลังกล่าวขอบคุณแจ็คที่เมามากเนี่ยก็เดินขึ้นไปมั่วบนเวทีเอลลี่ที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็แก้ไขสถานการณ์ได้อย่างดีแต่แจ็คที่ไม่ไหวแล้วเนี่ยก็ฉี่แตกกลางเวทีทำให้เธอนั้นขายหน้าคนอื่นสุดๆและหลังจากเหตุการณ์นั้นแจ็คนั้นก็ถูกส่งไปบำบัดอยู่หลายเดือนจนวันหนึ่งเอลลี่นั้นก็มาเยี่ยมเขาทางสองที่ไม่ได้เจอหน้ากันนานนั้นก็รีบโผกอดกันและพอคุยไปคุยมาเธอนั้นก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยเจอเพลงรักของเขาที่ซ่อนไว้ในไดอารี่ของเธอแจ็คที่เห็นนั้นก็บอกเธอว่าเขาเนี่ยแต่งเพลงนี้ไว้นานมากและเขาเนี่ยก็อยากให้เธอได้ร้องมันในวันที่เธอเนี่ยเป็นเอลลี่ของเขาคนเดิมและอยู่ๆเขานั้นก็ร้องไห้ออกมาก่อนจะขอโทษที่เขาทำให้เธอเนี่ยขายหน้าในวันนั้นเอลลี่ที่เห็นเขาเศร้าเนี่ยก็ให้กำลังใจและบอกว่าเธอเนี่ยจะรอวันที่เขานั้นได้กลับบ้าน จากนั้นเอลลี่เนี่ยก็มาปรึกษาโปรดิวว่าถ้าแจ็คเนี่ยหายดีเมื่อไหร่เธอเนี่ยอยากจะขอเอาแจ็คไปขึ้นโชว์กับเธอแต่ว่าโปรดิวนั้นก็ไม่เห็นด้วยอย่างแรงจนเอลลี่นั้นก็ต้องยื่นคำขาดว่าถ้าไม่งั้นเธอเนี่ยก็จะยกเลิกทัวร์ทั้งหมดทันที หลายสัปดาห์ต่อมาป๊อบบี้นั้นก็ได้รับแจ็คมาส่งที่บ้านซึ่งเขานั้นก็ขอโทษพี่และบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้ยกย่องพ่อเป็นไอดอลแต่เขาเนี่ยมีแค่พี่ชายต่างหากที่เป็นแบบอย่างที่ดีมาโดยตลอดพี่ชายที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็น้ำตาคลอทันที จากนั้นเมื่อแจ็คเนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้านเอลลี่ที่เห็นว่าเขาเลิกเหล้าได้เนี่ยเธอนั้นก็มีความสุขและชวนแจ็คเนี่ยมาแต่งเพลงรักของเขาให้จบจนหลายวันต่อมาโปรดิวนั้นก็แอบมาหาแจ็คตอนเอลลี่เนี่ยไม่อยู่เพื่อบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยเขาไม่ชอบขี้หน้าแจ็คที่ทำให้เอลลี่นั้นต้องอับอายและถ้าแจ็คเนี่ยยังคบกับเธออยู่มันเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากการเป็นตัวถ่วงในชีวิตเธอพอรู้อย่างนั้นแจ็คนั้นก็ซึมแต่ก็ไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับเอลลี่ซึ่งเธอที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็บอกกับเขาไปว่าเธอเนี่ยจะยกเลิกทัวร์ทั้งหมดเพื่ออยู่กับเขาช่วงซัมเมอร์นี้เขาที่รู้อย่างนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวถ่วงจริงๆและเอลลี่นั้นก็บอกต่อว่าคืนนี้เนี่ยเธอจะให้เป็นทัวร์สุดท้ายเลยอยากจะชวนแจ็คเนี่ยไปร้องเพลงแรกของเรา เขาที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ตกลงที่จะไปร่วมร้องเพลงคู่กับเธอ และในคืนนั้นแจ็คนั้นก็แต่งตัวอย่างหล่อเพื่อเตรียมตัวจะไปร้องเพลงกับเอลลี่แต่พอไปที่รถเขานั้นก็หยิบอะไรบางอย่างลงมาเพราะว่าแจ็คนั้นตัดสินใจจะปลิดชีพตัวเองโดยไม่ต้องการเป็นตัวถ่วงของคนที่เขารักอีกต่อไปและอยากให้เธอเนี่ยเดินในเส้นทางของเธอโดยไม่มีเขามารั้งไว้ มาที่เอลลี่เธอนั้นก็เห็นว่าสามีของเธอเนี่ยไม่ได้มาตามนัดเธอเนี่ยก็เลยพยายามเล่นยื้อเวลาแล้วรีบส่งคนไปดูแจ็คที่บ้านโดยที่ไม่รู้เลยว่าเขานั้นได้จากโลกนี้ไปแล้ว หลายสัปดาห์ต่อมาเอลลี่ที่เสียสามีไปโดยไม่ได้ร่ำลาก็ทำใจไม่ได้เอาแต่ซึมเศร้าเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านเพียงลำพังจนวันหนึ่งบ๊อบบี้นั้นก็เข้ามาเยี่ยมเธอและขอให้เธอเนี่ยเลิกโทษตัวเองและให้ความเจ็บปวดเนี่ยมันหายไปพร้อมกับแจ็คก่อนจะบอกให้เธอเนี่ยเดินหน้าต่อเหมือนที่แจ็คนั้นเชื่อและรักในสิ่งที่เธอเป็น หลายเดือนต่อมาเอลลี่นั้นก็เลือกที่จะเดินหน้าและจัดงานรำลึกถึงแจ็คเธอนั้นก็กล่าวขอบคุณแขกในงานที่รักและคิดถึงสามีของเธอก่อนที่เธอเนี่ยจะเริ่มร้องเพลงรักที่แจ็คเนี่ยเขียนไว้เป็นเพลงสุดท้ายและเธอนั้นก็หวนนึกถึงวันเก่าๆที่ผ่านอะไรกับเขามามากมายก่อนจะร้องไห้ออกมากับเนื้อเพลงที่เขาเนี่ยแต่งเอาไว้ว่าตั้งแต่เขาได้เจอเธอโลกของเขานั้นก็หยุดหมุนและจากนี้ต่อไปชีวิตของเขานั้นก็ไม่สามารถรักใครได้อีกแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้จบลงครับ เป็นไงกันบ้างครับคิดเห็นยังไงกันบ้างเอ่ยแต่ผมเนี่ยคิดว่าหากว่าเราเนี่ยสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปเราก็อาจจะเสียบางสิ่งบางอย่างไปโดยไม่รู้ตัวแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้สกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดหก ดาวและหากว่าชอบเนี่ยก็เช่นเคยอย่าลืมกดกรกตเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่เรื่องต่อไปสวัสดีครับ